สู้เพื่อพ่อครับผมปั่นเพื่อแม่ ยกล้อเพื่อเธอครับผมมาหนึ่ง สองสาม ทุกคนบอกผมหน่อยได้ไหมอังกฤษไหมเฮ้ยเยอรมันไหมไม่ดูแล้วทุกคน สวัสดีครับ ผมเอ็ม apichai นะครับทุกคน วันนี้เราจะมาส่องค่าพลัง Player of the Week ประจำวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันยี่สิบสอง นะฮะ แล้วก็เราจะมีเปิดแพ็ค ท้ายคลิปกันด้วยนะฮะ บอกเลยครับผม คนนี้เด็ดสุดครับผมนะ เด็ดสุดในแพ็คตันหนึ่งร้อยครับผม ฟอร์เรนเวียตนะฮะ คือแบบบอกเลยอายุ สิบเจ็ด ดูทุกคน คือแบบต้องโดนจริงๆนะ ของมันต้องมีในตัวนี้นะ แต่ว่าไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ ตัวที่อยากได้มักจะไม่ได้ประจำเลยครับซวยครับผม โอเค งั้นทุกคนเราไปดูค่าพลังกันแบบคร่าวๆกันก่อนนะ วันนี้เราจะไปแบบรวดเร็วนะฮะ ไปทุกคนลุยครับผม โอเคครับทุกคนเรามาดูคนแรกกันเลยนะผม พี่เสือโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะวันนี้เราใส่เสื้อบาเยิร์นเปิดมาเลยนะ บอกเลยหล่อเท่ครับผม สไตล์เขาเป็น goal poacher แต่ว่าเสียดายนิดนึง ตัวนี้ตันแค่ เก้าสิบแปด เอง ก่อนหน้านี้มีเลวานตัว เก้าสิบเก้า มาหลายคนเลยนะ แล้วก็จริงๆอ่ะควรให้เขาตันร้อยแล้วแหละ ยิงขนาดนี้สุดขนาดนี้เนาะ ตำแหน่งที่เขาเล่นได้ก็มีหน้าเป้า เก้าสิบแปด หน้าต่ำ เก้าสิบ กลางรุก เก้าสิบ นะ ส่วนตำแหน่งเขียวอ่อนเพิ่มได้อย่างละสองนะฮะ จริงๆก็อย่าไปโยกเขาเลยเล่นหน้าเป้าอ่ะดีแล้วนะทุกคน จุดเด่นของเขาคือเกมบุกทุกคน เกมบุกนะครับผม แล้วก็มี ball control ในระดับหนึ่งนะ แล้วก็การเลี้ยงบอลอ่ะไม่ผิวนะ ไม่ผิวเลย แล้วก็ ลูกโหม่งครับผม ลูกโหม่ง ลูกจบสกอร์ ลูกจัมป์ แล้วก็การปะทะคือทีเด็ดของเขานะ แล้วก็จุดอ่อนเขา speed ต้น แปดสิบเอ็ด นะ น้อยไปนิดนึง สไตล์แบบรอจบคมๆอะนะ หน้าคู่ one two ยิง หน้าคู่ one two ยิงประมาณนี้นะ แต่ไม่ใช่สไตล์แบบ แทงช่องให้เขาวิ่งนะ แบบฮาแลนด์นะไม่ใช่นะ เป็นกองหน้ารอจบอยู่ในกรอบนะ ส่วน skill เขาตามนี้เลยนะ เต็มสิบครับผม skill ยิง skill โหม่งมาเต็มนะครับทุกคน โอเค ไปดูตัวต่อไปครับผม โอเคครับทุกคนเรามาดูตัวที่สองนะ เควินเดอะบอย playmaker จากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะ อายุ ยี่สิบเก้า ปีแล้วนะครับผม ตำแหน่งที่เขาเล่นได้ก็มีกลางรุก เก้าสิบแปด ซี เอ็ม เอฟ เก้าสิบหก นะ ส่วนหน้าต่ำ ปีกขวา ขวาต่ำขวาสูงฮะ ก็เพิ่มได้อีกสองแต้มนะ จุดเด่นของเขาก็คือ เกมบุก ball control แล้วก็ ลูก จ่ายบอลแบบ ส่งสั้นส่งยาว แล้วก็การจบสกอร์หน้ากรอบแบบแบบยิงไกลๆอ่ะแบบยิงแรงๆเห็นไหม Kicking Power เขา เก้าสิบเก้า แล้ว แต่ว่าจุดอ่อนเขาอยู่ตรง speed อีกแล้ว เหมือนเลวานเลยครับผม speed แปดสิบเอ็ด เอง คือเกมนี้ถ้าเกิดแบบ speed มันน้อยไปอ่ะ มันจังหวะออกตัวทุกคนก็รู้อยู่เนาะ ถ้าเกิดตัวไหน speed ต้นช้าก็ไม่ทันชาวบ้านเขาเนาะ เออ ไปดู skill ดีกว่าทุกคน skill นะ ก็อย่างที่รู้กันตามค่าพลังก็เลย ส่งสั้นส่งยาว ยิงหน้ากรอบ ยิงปั่น ยิงเต็มข้อคือดีหมดนะฮะ จะแทงช่องอะไรก็ดีนะผม ตัว playmaker เนาะ ก็ประมาณนี้ ตัวต่อไปดีกว่าทุกคน ตัวที่สามผมตามกันมาติดๆครับผมบรูโน่ แฟร์นันเดสผม สไตล์ hole player นะฮะ อายุเขา ยี่สิบหก แล้วนะ hole player สไตล์แบบเหมือนกาก้า การวิ่งสอดตามช่องคือจะดีครับ สไตล์ hole player เนาะ การยืนตำแหน่งของเขามีกลางรุก เก้าสิบแปด แล้วก็ ซี เอ็ม เอฟ เก้าสิบห้า ส่วนตำแหน่งเขียวอ่อนเพิ่มได้อีกอย่างละสองนะ หลักๆก็กลางรุกกับ ซี เอ็ม เอฟ นะ ที่เล่นกันได้ ได้ดีนะ ส่วนค่าพลังเขานะฮะ เกมบุกเขา เก้าสิบสี่ ball control เก้าสิบหก เนี่ย แล้วก็ประมาณผมว่าเขาทรงๆแบบกับเดอะบอยเลย ใกล้เคียงกันเลยทุกคน ค่าพลังการส่งสั้นส่งยาวนะ ยิง kicking power แล้วก็ speed เขา แปดสิบสี่ นะ เร็วกว่าเดอะบอยนิดนึง แต่ว่า top speed เขาช้ากว่าเดอะบอยนะฮะ น้อยน้อยมากๆ แล้วก็ balance ก็ แปดสิบสาม ไม่ได้คล่องตัวอะไรเลยนะฮะ แต่ว่าแต่งบอลสั้นๆนะโอเคอยู่ครับผม ดู skill กันบ้างนะ ตามนี้เลยทุกคน เหมือนเดอะบอยครับผม แต่ว่ามีลูก gamesmanship แบบลูกเรียกฟาวมาด้วยนะ แล้วก็ไม่ตอกส้น ส่งสั้นส่งยาวยิงหน้ากรอบประมาณนี้นะครับทุกคนไป ตัวต่อไปดีกว่า ตัวที่สี่ครับผมชิโร่อิโมบิเล่นะฮะ สไตล์ goal poacher เหมือนกันอายุ สามสิบ ปีแล้วนะครับ ตำแหน่งที่เขาเล่นได้ก็หน้าเป้าแล้วผม ตำแหน่งอื่นข้ามไปเลยครับผม อย่าเอาไปเล่นนะ อย่าไปหาทำตำแหน่งอื่นนะ เหมือนกันเขาประมาณทรงๆกับเลวานอะ ผมผมว่าใกล้เคียงกับเลวานเลยครับผม offensive awareness เก้าสิบหก นะ แต่ว่าการ dribbling ball control จะไม่ได้ไม่ได้ผิวนะ จะไม่คล่องตัวนะ จบสกอร์ เก้าสิบเก้า ผม ลูกโหม่ง เก้าสิบสี่ คือ สไตล์เหมือนเลวันรอจบคมๆนะฮะ ลูกโหม่ง ลูกแบบยิงแรงๆเงี้ย คือแบบสุดจัดนะฮะ speed เขาก็ เก้าสิบเอ็ด speed ต้น แปดสิบหก นะ ก็ ก็ไม่ถึงว่าอืดมาก แต่ก็ก็ไม่ได้เร็วครับผม กลางๆ กลางๆถึงระดับต่ำนะ ความเร็วเขานะฮะ ดู skill กันบ้างทุกคนไป skill ว่าเต็มสิบเหมือนกันกองหน้าอย่างที่รู้นะ skill ยิงก็ต้องมาเต็ม มียิงท่ายาก มีกัปตันทีมด้วยเนาะ dribbling fighting spirit ลูกโหม่งนะครับผมโอเคไปทุกคนตัวต่อไปครับผม โอเคทุกคนเรามาดูตัวที่ห้าครับฟิลิเป้คูตินโยครับผม สไตล์เขาเป็น classic number สิบนะ อายุ ยี่สิบแปด ปีบอกเลยสไตล์ classic number สิบเล่นไม่ง่ายครับผม ตำแหน่งที่เขาเล่นได้ก็กลางรุก เก้าสิบห้า นะ แล้วก็ปีกซ้ายต่ำปีกซ้ายสูง เก้าสิบ ทั้งคู่นะ ส่วนตำแหน่งอื่นไปเพิ่มได้อย่างละสองแต้มนะ เช่นหน้าต่ำอ่ะก็เป็น เก้าสิบสาม เนาะ ก็ถือว่าโอเคเล่นได้อยู่ครับหน้าต่ำเนาะ ข้างหลังเขาเนี่ยจะจะเด่นเรื่อง ball control แล้วก็การ dribbling การเลี้ยงแบบสั้นๆนะนะเลาะการเลี้ยวอะไรประมาณนี้แล้วจุดเด่นเขาอีกอย่างก็เป็นส่งสั้นนะครับผมส่งสั้นก็ดีอยู่นะ แล้วก็ balance balance คือเหมือนเองกด fake shot เนี้ยมันก็จะไปไปแบบไม่ได้ง้างเท้าช้าก็จะคล่องนะ พวกการกด skill ต่างๆก็จะคล่องถ้าเกิด balance เยอะนะ ส่วน speed เขาก็ไม่ช้า เก้าสิบสอง เนาะ top speed แปดสิบแปดนะผมถือว่าโอเคเลยครับผม playmaker กังวลเรื่องสไตล์อย่างเดียวนะ การวิ่งนำทางแต่ว่าเขาจะเป็นแบบตัวแบบคอยสร้างสรรค์เกมที่หน้ากรอบเขตโทษอะตรงตรงตรงตัวตรง อ่าที่ตรงกลางรุกอะทุกคนเป็นตัวแบบคอยแทงซ้ายแทงขวา ชิปให้ยิงอะไรประมาณนี้แล้วก็รอยิงหน้ากรอบได้อยู่นะครับผมส่วน skill ก็ตามนี้เลยนะ มี double touch เลยนะ เออ ใครสาย double touch ก็น่าจะชอบนะ แล้วก็มี skill long range drive long range shooting ด้วย เอาเรื่องครับผมต้องลองดูนะฮะ ไปตัวต่อไปดีกว่า ตัวที่ หกครับผมบาก้านะ เป็นกลางรุกสไตล์ hole player เหมือนกันนะครับ คล้ายๆกับบรูโน่นะ สไตล์สไตล์เดียวกับบรูโน่นะฮะ กลางรุกเขาเก้าสิบสี่ ซี เอ็ม เอฟ แปดสิบเก้า เนาะ จุดเด่นเขาก็ ผมว่ามันไม่ได้เด่นหรอก มันก็ เก้าสิบสี่อ่ะตัว เก้าสิบสี่อ่ะทุกคน skill การ ball control dribbling ก็ เก้าสิบ นิดๆนะครับผม แล้วก็เรื่องความเร็วก็ถือว่าช้าไม่ได้โดดเด่นอะไร เป็นตัวที่แบบกลางๆ ถ้าเกิดเราเปิดได้คงไม่ได้ใช้หรอกเนาะ ส่วน skill ก็ สอง สี่ หก เจ็ด skill นะ skill ก็ตามนี้ได้เลยนะ ข้ามตรงนี้ขอข้ามไปนะทุกคน เรามาดูตัวที่ เจ็ด นะครับ เป็นโกคนเดียวในแพ็คนี้นะฮะ ตันแค่ เก้าสิบเอ็ดเองนะ จะไหวไหมเนี่ย ถ้าเปิดได้คงคงเกลือ ผมว่าได้คนนี้คือเกลือสุดในแพ็คนี้นะ ได้คงมาคงไม่ได้ใช้หรอกเนาะ skill ก็มี สาม skill นะครับผมไปข้ามเลยทุกคน มาแล้วทุกคนมาดูตัวทีเด็ดประจำแพ็คนี้นะฟอเรนเวียตนะฮะ เป็นกลางรุกจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนนะครับ สไตล์ hole player ด้วยนะ น่าสนใจสไตล์นี้บอกเลย อย่างชอบใช่ไหม หลายคนก็จะชอบสไตล์นี้แหละ กลางรุกเนาะเล่นง่ายเนาะ มาดูตำแหน่งที่เขาเล่นกันได้บ้างครับผม กลางรุกหนึ่งร้อยนะ ตันหนึ่งร้อยปีกขวาสูงเก้าสิบหกนะ หน้าต่ำเก้าสิบหกแต่ว่าเพิ่มหน้าต่ำได้นะ เป็นเก้าสิบแปดนะ เขียวอ่อนเพิ่มได้ จุดละสองแต้มนะครับผม ดูค่าพลังเขาทุกคน แม่งคือแบบ โอ้โห สุดปอก สุดจัดประหลัดบอกครับผม ต้องได้ต้องโดนนะ อยากได้มากตัวนี้บอกเลยครับผม มี double touch สไตล์โฮคือหวานเจี๊ยบครับผม เขาหลังเกมบุกเขา เก้าสิบสาม offensive นี่จุดเด่นเขา ball control dribbling tight possession low pass โอ้โห เก้าสิบเก้า เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เรียงมาเลยครับผม lofted pass เก้าสิบเอ็ด คือแล้วดู finishing เขา เก้าสิบสอง นี่เยอะนะทุกคน ปกติอ่ะ พวกถ้าเกิดกองกองกลางที่แบบสายแบบพิ้วเงี้ย มีความเร็วแล้วพิ้วอ่ะ จะจบสกอร์ไม่ค่อยดี แต่คนนี้คือแบบ โอ้โห จบสกอร์ดีด้วยทุกคน เอาเรื่องนะฟรีคิกก็โอเค ยิง curve ก็โอเคครับผมซับนี่ จุดเด่นเขาอีกอย่าง speed speed ต้น เก้าสิบเก้า โอ้โห สุดจัด แล้วก็ top speed เก้าสิบสอง นะฮะ kicking power เก้าสิบเอ็ด ด้วยดิดูดิ ยิงก็แรงจบสกอร์ก็ดี balance ก็โอ้โห เก้าสิบเก้า จะพิ้วไปขนาดไหนวะเนี่ย อยากได้เว้ยโอ้ต้องมาบอกเลยนะ เวียดต้องมานะ มาอยู่กับพ่อลูกรัก เรียกลูกรักไปก่อน เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะฮะ skill เขาก็มี สิบ skill เลยนะ นี่ cross over turn cut behind and turn double touch gamesmanship one touch pass pinpoint crossing นี่ Scott move sombrero แล้วก็ Step on skill control แล้วก็มี Through Passing ส่งแบบทางช่องนะ แต่นิดนึง ตัวที่มีสกิล Double Touch คู่กับสกิล Scott Move นะฮะ ถ้าเราปัดไปตรงๆแบบเดิมอ่ะ จะติดสกิล Scott Move สกิลต่อไข่นะ ให้เราปัดทะแยงเฉียงขึ้นบนหรือปัดทะแยงเฉียงลงล่างนิดหนึ่งนะจากที่เราเคยปัดตรงๆนะ ให้ปัดทะแยงไปก็ จะติด Double Touch แบบเดิมนะครับทุกคนไปทุกคนอยากได้เว้ย ตัวต่อไปครับผม เรามาดูตัวที่ เก้า กันบ้างครับผม เคเลอร์ผมเป็น ซี บี จากปารีสแซงต์แชร์กแมงครับผม สไตล์ Extra Front Man นะครับผม ตำแหน่งที่เขาเล่นได้ก็มี ซี ซี บี เก้าสิบสาม แล้วก็ อาร์ บี แปดสิบแปด นะฮะ ส่วนตำแหน่งเขียวอ่อนเพิ่มได้จุดละสองแต้มนะฮะ จุดเด่นเขานะ ตัวนี้ก็ เกมรับผมว่าก็ไม่ได้โดดเด่น <laughs> สรุปสรุปมีจุดเด่นไหมเนี่ยผมว่าก็เฉยๆนะ ไม่ได้มีจุดเด่นอะไร แต่ว่าความเร็วก็เยอะนิดนึง แต่ก็ไม่ได้เยอะมากแต่ว่าถือว่า อยู่ในระดับกลางๆของเซนเตอร์นะ ค่อนข้างไปทางเยอะนิดนึงนะฮะ ค่าพลังก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะทุกคน สกิลก็สอง สี่ หก หก สกิลครับผม มี man marking ด้วยนะครับ โอเค ไปตัวต่อไปครับผม ตัวที่สิบกันนะ Japan ส่งเข้าประกวดนะฮะ เอโต้ไม่มาเอาอีโต้ไปก่อนนะครับผม ตัน เก้าสิบเอ็ด นะฮะปีกขวาจาก Japan นะครับผม Japanese ครับผม สไตล์ Prolific Winger นะ จุดเด่นเขาก็เรื่อง speed ทุกคน speed ต้น top speed ไวครับผม เก้าสิบเอ็ด เอ้ย เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด นะ ส่วนเรื่อง อื่นๆก็ถือว่า ไม่มีอะไรดีครับผม ไปข้ามไป <laughs> ส่วนสกิลเอ้ย นี่แต่สกิลเขาเยอะนะ สอง สี่ หก แปด สิบ สกิลนะ เอาเรื่องว่ะ ที่โคนามิก็อวยนิดนึงนะ ญี่ปุ่นด้วยกัน <laughs> หยอกหยอกครับผมมี double touch เลยนะ สกิลก็ประมาณนี้คนไป ตัวต่อไปครับผม มาถึงตัวสุดท้ายในแพ็คนี้ครับผม ชิมเบอร์ครับผม เป็นเซนเตอร์แบ็กจาก อาแจกนะฮะ สไตล์เขาเป็น Extra Front Man นะครับ ส่วนตำแหน่งที่เขาเล่นได้ก็ เซนเตอร์ เก้าสิบห้า อาร์ บี เก้าสิบห้า ด้วยนะ ส่วนตำแหน่งเขียวอ่อนเพิ่มได้อีกอย่างละสองจุดนะฮะ ดูค่าพลังดีๆนะ ปกติเซนเตอร์จุดเด่นต้องเกมรับดิ แต่ตัวนี้ไม่ใช่ครับผม จุดเด่นเขาเรื่องความไว speed ต้นนะครับ โอ้โห ทุกคนเห็นแล้วแม่งตกใจเลย จะบ้ากันละมั้ง นึกว่าปีกนะ ค่าพลังแบบนี้ ปีกบางคนยังยอมนะ ค่าพลังแบบนี้นะ ปีกบางคนยังสู้ไม่ได้อะแต่อย่างอีโต้คนดูอีโต้เมื่อกี้อะ เจอกับตัวนี้คือแบบร้องนะ ไปดูสกิลกันดีกว่าทุกคน มีอยู่ ห้า สกิลนะ มีเคลียร์ท่ายาก Fighting Spirit Inception แล้วก็สกิลแบบบอลทุ่มนะ แล้วก็เรียกฟาว Gamesmanship ด้วยนะครับ สามารถไปเพิ่ม Man Marking ได้นะครับผม แล้วก็ก่อนนั้นเนี่ยมันจะมีเซนเตอร์บอลทองของ อาแจกนี่แหละ เป็นฟีเจอร์นะ เขาตัน เก้าสิบห้า speed เขา top speed เขา เก้าสิบแแปด แบบใกล้เคียงเลยมาจากอาแจกด้วยกัน ถ้าเกิดได้ต้องเอาไปยืนคู่กันต้องจัดสักแมตช์แล้วแหละเนาะโอเคทุกคนเราไปลุ้นกันในแพ็คกันดีกว่านะครับว่าเราจะเปิดได้ใครบ้าง จะได้เวียนหรือเปล่าจะได้ทิมเบอร์หรือเปล่าหรือว่าจะได้โจเซ่ซานะครับ โอเคทุกคนไปลุยครับผม โอเคทุกคนมาถึงเวลาที่ลอยคอรอคอยแล้วนะครับทุกคน บอกเลยมันสามครั้งนี้ตื่นเต้นนะ ถ้าไม่ได้เวียนนี่คือจบนะขอเหอะตัวดีๆไม่เคยได้กับเขาเลยขอหน่อยนะ ตัวนี้นะอย่าไปตัวอื่นนะเวียดนะ ตัวแรกขอมาได้แบบได้เลยแล้วก็จบๆเลยนะทุกคนไม่ต้องแบบลีลาท่ายากเนาะ ขอแบบตัวแรกนะผมเอาเลยนะ โอ้ยทำใจให้ชินถ้าวันนี้ไม่มีเธอนะฮะเวียดเวียด hole player hole player ถ้าเกิดไปไปเยอรมันก็จะมีเลวานกับเวียดนะสองคน ทุกคนถึงเวลาแล้วแหละ ถึงเวลาแล้วแหละ เอาหน่อยเว้ยเวียด หลอกล่อก่อนหลอกล่อโคนามิก่อนครับผมโกยนามินะหนึ่งสองเอาแล้วทุกคนมาสักสามวิหนึ่ง หนึ่ง สองสามเวียดเยอรมันเยมันเยมันชัด ชัด โอ้โหอังกฤษนะครับน้องๆ โอ้
Nope.
สุดๆจริงๆครับผมบอกแล้วครับผม ทีเด็ดในแพ็คนี้ครับผมโจเซ่ซากูว่ากูได้จริงๆด้วยทุกคนดูดิ โอ้โห ดวงหนอดวงตัวทีเด็ดในแพ็คก็ โอ้ถึงกับคันหัวครับผมไม่รู้เป็นอะไรนะครับผม เฮ้ย โอ้ได้ตัวท็อปในแพ็คด้วยนะประเด็น ตัวที่สองแล้วก็ใครมีสูตรเลยบ้างเนี่ยโอ้เวียดเวียดทิมเบอร์เวียดทิมเบอร์ใครก็ได้แต่ว่าอยากได้เวียดคนเดียวพอทุกคน เฮ้ยโจเซ่ฟาไม่เอาไม่เอาไม่เอา เฮ้ยกดผิดว่ะทุกคนไปกดติดโจเซ่ฟาเดี๋ยวแม็กมาสอง เชียร์แล้ว งามไส้แล้วไหมงามไส้แล้วไหมล่ะ เวียด เวียดโหทุกคน ใจคอไม่ค่อยดีเลยว่ะเหมือนจะไม่ได้ว่ะ ซับ หนึ่ง สองสาม สี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ เยมันเยมัน แดงแดงมาหน่อยแดงแดงมาหน่อย แดงแดงมาหน่อยโอ้โหอังกฤษแดงอีกแล้วเฮ้ยเออ ต้องอย่างนี้ดิวะ มาของจริงโอ้จานเอ็มสุดๆโอ้โหได้ตัวทีเด็ดในแพ็คครับผมทุกคนดีเกมดีกว่าไหมโอ้ดูทรงแม่งเดี๋ยวยาวเดี๋ยวจะมาสามแล้วนะ ชิบหายแล้วคนผมต้อง ต้องแก้สูตรแล้วล่ะรีเกมก่อนดีกว่าทุกคน โอ้ โอ้ทุกคน หัวใจจะวาย โอ้เวียดกูไปไหนวะเนี่ย โอ้แม่งทุกคนเกินไปไหมคนดังมีทำกับผมทุกคนดูดิเกินไปไหมแต่ละแพ็คคือแบบ ซ้ำทุกแพ็คนะสี่อาทิตย์ ฟีเจอร์มาสี่อาทิตย์แม่งซ้ำสี่อาทิตย์แล้วนะ แพ็คละสองตัวสี่อาทิตย์แล้วทุกคนดูดิ โอ้โหเวียด เดี๋ยวผมต้องปิดตาแหละทุกคนต้องปิดตาแหละเดี๋ยวไม่ดูละแม่งคือแบบ เฮ้ย ใจคอไม่ค่อยดีเลยทุกคน เยอรมันกดน็อกอันนี้กดจากกล่องของขวัญมาทุกคนเออสูตรเด็ดครับผม เอ้ย มากดนอกดีกว่ามาเออเราแต่งนอกกันบ้างคนมา แต่งนอกอุ่นใจครับผมมาหน่อย กดในแพ็คไม่ออกเลย เวียดครับผมเวียด ลูกพ่อได้ยินไหมเวียดเนี่ยตัวเนี้ย โอ้ทุกคนขอแอคหน่อยนะ โอ้โห แอคอาร์ตหน่อยมา เรวาน เฮ้ยคูตี้ไม่เอานะคูตี้ไม่เอานะดูดิอังกฤษมีทั้งหลายตัวทุกคนดูอังกฤษมีอยู่สี่ห้าตัวมั้งแม่งไอ้โกมาสองคนเวียดนี่ ดิบบิ้ง เฮ้ย เอาก็เอาเว้ย สู้เพื่อพ่อครับผมปั่นเพื่อแม่ยกล้อเพื่อเธอผมมาหนึ่ง สองสาม ทุกคนบอกผมหน่อยได้ไหมอังกฤษไหมเฮ้ยเยอรมันไหมไม่ดูแล้วทุกคนโอ้หันหลังก่อน เฮ้ยชัดเสียงนี้ชัดทุกคนชัดเลย เวียด ชัดใช่ไหมบอกผมหน่อย โอ้ชัดครับผมเวียด ใช่ด้วยเสื้อแดงแดงแดงดำใช่ไหมทุกคน ทุกคนใช่ไหมเวียดไหมครับบอกผมหน่อย ผมเห็นแล้วแดงแดงดำดำใช่ไหม เอาไว้ โอ้ทิมเบอร์ชิบหายเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหพอผมแยกย้ายฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกคนไป ปิดไฟแล้วปิดคลิปแล้วไม่ไม่ stream แล้วไปแล้วแยกย้ายไปไปบ๊ายบายบ๊ายบายเฮ้ย